การอยู่คนเดียว ก็มีคุณค่าในแบบของเรา หลายคนอาจจะคิดว่าการอยู่คนเดียวเป็นสัญญาณของความเหงา หรือว่าเป็นเรื่องน่าเศร้า แต่ความจริงแล้วนะครับ การอยู่กับตัวเอง ผมว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผิดเลย ตรงกันข้าม มันคือพื้นที่อิสระ ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ เข้าใจ แล้วก็โอบกอดตัวเองได้อย่างแท้จริง การที่เราชอบอยู่คนเดียว มันไม่ได้หมายความว่า เราไม่ต้องการใคร หรือว่าไม่อยากมีความสัมพันธ์ แต่เป็นการเลือกที่จะให้เวลา แล้วก็พลังงานกับตัวเองก่อน การอยู่เงียบๆ อาจจะกลายเป็นช่วงเวลาที่ทำให้หัวใจเราได้พัก เติมแรงบันดาลใจ แล้วก็ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น อยู่คนเดียวคือช่วงเวลาที่เราได้ทบทวนความคิด อย่างชัดเจน อยู่คนเดียว คือโอกาส ที่จะทำสิ่งที่เรารัก โดยไม่ต้องอธิบายอะไรให้ใครฟัง อยู่คนเดียวคือการที่เราได้สัมผัสความสงบ ในแบบที่โลกภายนอกมอบให้เราไม่ได้เลย หากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบใช้เวลาอยู่กับตัวเอง จงภูมิใจนะครับ เพราะว่าคุณได้ค้นพบบ้านที่แท้จริงในใจ แล้วก็คุณไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้เหมือนใคร และก็ไม่จำเป็นเลยที่คุณจะต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง ด้วยการมีคนรายล้อมเสมอไป